สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอ TOYOTA AE92 นะครับ รหัสตรงรุ่นเครื่องหัวฉีด twin cam 16 วาล์วนะฮะ เครื่อง 1.6 นะครับ สภาพโดยรอบก็ประมาณนี้นะครับ มีเล่มชุดโอนให้ครบเลยนะครับ ภาษีขาดปี 68 ยังไม่ขาด ค่อนข้างน่าใช้เลยครับ สะอาดสะอาด เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน แผงประตูนะฮะ สวยๆ เบาะสวยๆนะฮะ ลายตารางหมากรุก กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะฮะ แอร์หนาวๆเลย ประตูยังปิด soft อยู่นะครับ ด้านท้าย มีท่อให้1ใบนะครับ ไม่ได้ดังมาก ล้อแม็กทั้ง4ล้อเลย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเครื่องกัน กดสตาร์ทได้เลยนะครับ ติดง่ายนะฮะ ระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะฮะ แอร์หนาวๆเลยนะฮะ กระจกไฟฟ้า ขึ้นลงได้ทุกบานนะฮะ เครื่องเสียงมีให้นะฮะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันคันนี้ทดสอบทางไกลมาแล้วนะครับ ลำปางพิษณุโลกผ่านเลยนะฮะ เครื่องสวยๆเงียบๆ แอร์หนาวๆนะ พี่ๆท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้เลยครับ 0909568036 หรือดูรถในเมืองพิษณุโลกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ